ทำไมจิตถึงสำคัญกว่าการลงมือทำแบบกลัว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียที่ช่อง Dear TheBetter นะคะ วันนี้เดียมีคำถามหนึ่งค่ะที่อยากจะชวนคุณคิดค่ะ คุณเคยพยายามทำงานหนักแทบตาย แต่ว่าเงินก็ยังไม่พอใช้หรือว่ามันยังไม่เข้ามาอยู่ดีไหมคะ หรือว่าเคยรู้สึกไหมว่าแม้จะลงมือทำเยอะแต่ทำไมมันเหมือนยังวนอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรขยับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเลยในชีวิตของคุณ เหมือนคุณทำงานเหนื่อยไปวันๆ พยายามแล้วพยายามเล่าแต่เงินก็ยังไม่มา บางคนค่ะคิดว่าคำตอบคือต้องทำให้มากขึ้น แต่จริงๆแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าการลงมือทำคือพลังของจิตค่ะ และก็คลื่นของความรู้สึกที่เราเนี่ยส่งออกไปขณะลงมือทำนั่นเอง วันนี้ค่ะเดียจะพาไปให้เข้าใจว่าทำไมกฎแรงดึงดูดถึงทำงานคู่กับเรื่องเงินได้จริง และทำไมจิตที่มั่นคงสำคัญกว่าการทำงานแบบเต็มไปด้วยความกลัวค่ะ เราทุกคนคือพลังงานค่ะ แม้แต่ร่างกายของเราค่ะก็ประกอบไปด้วยอะตอมที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา และความคิดบวกกับอารมณ์ของเราก็ปล่อยคลื่นพลังงานออกมาเหมือนกัน หลักของควอนตัมฟิสิกส์ค่ะบอกว่าผู้สังเกตการมีผลต่อสิ่งที่สังเกต หมายความว่าแค่คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ มันก็ส่งผลต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานด้วยจิตที่กลัวว่าจะไม่มีเงินค่ะ คุณก็จะส่งคลื่นพลังของความขาดแคลนออกไป จักรวาลก็ตอบสนองด้วยประสบการณ์ที่ตอกย้ำความไม่มีนั้นกลับมาให้คุณค่ะ แต่ตรงกันข้าม ถ้าคุณนะคะทำงานจากจิตใจที่รู้สึกมั่นคง จิตใจที่รู้สึกว่าฉันมีอยู่แล้ว และฉันพร้อมรับเงินที่กำลังไหลเข้ามาเนี่ย คุณก็จะส่งคลื่นพลังงานของความพอ ความมั่งคั่ง ซึ่งมันจะเปิดประตูโอกาส ช่วยเหลือคนอื่น และเหตุการณ์ดีๆ ให้ปรากฏขึ้นจริงๆค่ะ คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณทำงานจากแรงผลักของความกลัว หรือว่าเป็นแรงดึงดูดจากความมั่นใจกันแน่คะ ทุกอย่างในโลกนี้ค่ะ รวมถึงตัวเราเองมันคือพลังงาน สสารทั้งหมดในโลกนี้ไม่ใช่ของแข็งอย่างที่ตาเห็นแต่เป็นประกอบด้วยอะตอมค่ะ ซึ่งข้างในอะตอมค่ะ มันจะมีพื้นที่ว่างและมีพลังงานที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา ดังนั้นร่างกาย ความรู้สึก และแม้แต่เงินค่ะ ล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงานทั้งนั้นที่คุณสามารถส่งออกไปจากจิตและดึงดูดสิ่งที่มีความถี่เดียวกันกลับเข้ามาหาคุณค่ะ จิตของคุณค่ะ ส่งคลื่นพลังงานออกมา สมองของเราค่ะ ไม่ได้แค่คิดเฉยๆ แต่มันปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมาอยู่ตลอด นักวิทยาศาสตร์ค่ะ วัดคลื่นเหล่านี้จากเครื่อง อี อี จี ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความคิดแต่รูปแบบนั้นน่ะ ปล่อยความถี่แตกต่างกัน ถ้าเป็นคลื่นเบต้านะคะ มันจะเป็นความรู้สึกตื่นตัวค่ะ ใช้สมองการคิดหนัก ส่วนคลื่นอัลฟาค่ะ เป็นคลื่นของความผ่อนคลายค่ะ เวลาที่คุณผ่อนคลายหรือมีสมาธิ คลื่นสมองของคุณจะเปลี่ยนอยู่ในคลื่นอัลฟาค่ะ ต่อมาค่ะ คลื่นที่สามคือคลื่นธีต้าค่ะ จะเป็นการที่เราเนี่ยอยู่ในสภาวะสมาธิแบบลึกซึ้งนะคะ และสุดท้ายค่ะ คลื่นที่สี่คือคลื่นเดลต้า คือช่วงเวลาที่เราหลับสนิท เมื่อคุณคิดถึงความมั่งคั่งค่ะ ด้วยรูปแบบความรู้สึกที่เบิกบานปลอดโปร่ง จิตของคุณค่ะจะปล่อยคลื่นพลังงานระดับสูงอัลฟา ซึ่งเป็นคลื่นที่สอดคล้องกับพลังงานของความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การดึงดูด แต่ถ้าคุณคิดถึงเงินด้วยความเครียดหรือว่าความกลัวค่ะ คุณจะอยู่ในคลื่นของเบต้า ซึ่งจะเป็นพลังงานของความตึงเครียด ความขาดแคลน ซึ่งเป็นคนลักษณะพลังงานกับเงินค่ะ ที่ต้องการความโปร่งโล่ง และนี่คือเหตุผลว่าค่ะ ทำไมความรู้สึกของคุณตอนที่คิดเรื่องเงินค่ะ มีผลมากกว่าจำนวนชั่วโมงที่คุณทำงาน เรามาดูเรื่องของกฎแรงดึงดูดกันค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ในโลกของพลังงานเนี่ยมีหลักการหนึ่งที่เรียกว่า Like attracts like ค่ะ เหมือนดึงดูดเหมือน อย่างที่เดียบอกค่ะ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน ความหมายคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ข้างในค่ะ จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันจากภายนอกกลับเข้ามา ตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอยู่แล้ว คุณจะดึงดูดประสบการณ์ที่ยืนยันว่าใช่คุณมีอยู่แล้วจริงๆ แต่ถ้าคุณรู้สึกกลัวว่าเงินจะหมด หรือห่วงเรื่องภาระนะคะ คุณก็จะเจอกับสถานการณ์เดิมๆค่ะที่ตอกย้ำความกลัวนั้น เช่นค่าใช้จ่ายกระทันหัน อะไรแบบนี้จะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ความคิดและความรู้สึกของคุณค่ะ จึงเป็นเหมือนแม่เหล็กพลังงานที่ดึงดูดประสบการณ์การเงินเข้ามาตามสิ่งที่คุณเชื่อนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือเบื้องหลังพลังดึงดูดที่แท้จริงค่ะ สิ่งที่เป็นเบื้องหลังพลังดึงดูดที่แท้จริงก็คือจิตใต้สำนึกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมพฤติกรรมความเชื่อและการตัดสินใจถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราเลย ถ้าลึกๆค่ะ เรามีความเชื่อว่าเงินหายาก ไม่คู่ควรกับความรวย หรือว่าต้องเหนื่อยมากเลยถึงจะได้มันมาค่ะ ต่อให้คุณทำเทคนิคกี่อย่างค่ะ พูดบวกแค่ไหน หรือทำงานหนักแค่ไหนค่ะ จิตใต้สำนึกก็ยังส่งคลื่นพลังความขัดแย้งออกไป ผลก็คือคุณจะรู้สึกติดขัดไม่ลื่นไหลในการหาเงินค่ะ วิธีฝึกนะคะก็คือให้นั่งสมาธิค่ะ ให้จิตใจนิ่ง เพื่อให้เปลี่ยนคลื่นสมองเข้าสู่ภาวะรับโปรแกรมใหม่ค่ะ แล้วก็ฟังคำพูด affirmation นะคะก่อนนอน เพื่อให้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเปิดรับ แล้วก็เขียนสิ่งที่ขอบคุณในเชิงบวกเรื่องเงินทุกวันค่ะ เพื่อรีเซ็ตพลังงานความขาดแคลน ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานของเงินค่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนคุณค่าค่ะ ไม่ใช่แค่จำนวนเงิน เวลาเราพูดถึงเงินเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเป็นเพียงตัวเลขหรือธนบัตรที่ต้องไขว่คว้าให้มากที่สุด แต่ความเป็นจริงค่ะ ระดับพลังงานเงินค่ะ คือตัวกลางของการแลกเปลี่ยนคุณค่าระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ยิ่งคุณค่ะส่งคุณค่าที่แท้จริงออกไป เช่น ช่วยให้คนคลายทุกข์ ให้แรงบันดาลใจ หรือช่วยประหยัดเวลา คุณยิ่งเพิ่มคลื่นพลังงานบวกของตนเองค่ะ เงินก็จะไหลกลับมา เป็นผลลัพธ์ของการสั่นสะเทือนในระดับจิตของคุณ จิตของคุณค่ะไม่ควรจ้องแค่ตัวเลข แต่ให้ตั้งคำถามว่า วันนี้ค่ะ คุณให้คุณค่าอะไรกับใครไปบ้าง ฉันได้สร้างพลังงานที่ให้คนรู้สึกดีขึ้นแล้วหรือยัง เมื่อคุณสร้างพลังงานแบบให้ค่ะ เงินจะกลายเป็นสิ่งที่ตอบสนองโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม และนั่นค่ะคือจุดเปลี่ยนของคนที่รวยจากภายใน พวกเขาค่ะไม่จำเป็นต้องทำเพื่อเงิน แต่พลังงานของเขาตรงกับคลื่นของคุณค่าที่แท้จริงค่ะ เงินจึงไหลเข้ามาเองโดยธรรมชาติ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ สมมุติว่ามีคนสองคนค่ะ ขายของออนไลน์ ขายของแบบเดียวกันเลยนะ คนแรกค่ะ โพสต์สินค้าด้วยความคิดว่าขอให้มีคนซื้อทีเถอะ ฉันต้องใช้เงิน ส่วนอีกคนค่ะ โพสต์ด้วยจิตที่สงบมั่นใจค่ะ และมีความสุขกับการให้คุณค่ากับลูกค้าค่ะ แม้ว่าเนื้อหาจะคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์มันจะต่างกันค่ะ เพราะคนที่ส่งพลังบวกออกไปจากใจเนี่ย มักจะดึงดูดลูกค้าอยากซื้อแบบจริงจังเข้ามา ในขณะที่คนโพสต์จากความกลัวค่ะ มักจะได้แค่ยอดไลค์ค่ะ แต่ไม่ใช่ยอดโอน คุณเคยรู้สึกไหมว่าตอนที่คุณทำจากใจที่แบบเบิกบานใจที่ให้อะ มันมักจะได้ผลลัพธ์ง่ายกว่าตอนที่คุณทำด้วยความกดดัน ถ้าคุณเคยมีสถานการณ์แบบนี้นะคะ แชร์เรื่องราวของคุณลงมาในคอมเมนต์ให้เดียหน่อยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จิตคือเครื่องส่งสัญญาณเงินค่ะ เงินไม่ตอบสนองต่อความเหนื่อยล้าค่ะ แต่มันตอบสนองต่อพลังงานภายในที่คุณส่งออกไป เมื่อคุณปรับจิตของคุณให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งค่ะ เงินก็จะเริ่มตอบสนองคุณโดยไม่ต้องดิ้นรนหนักเหมือนเดิม สิ่งสำคัญคือคีย์ที่อยากให้คุณจำเอาไว้นะคะ ให้คุณเปลี่ยนภายในของคุณก่อน หรือเปลี่ยนจิตของคุณก่อนค่ะ แล้วโลกภายนอกจะเป็นกระจกสะท้อนพลังงานที่คุณปล่อยออกมา การลงมือทำในโลกภายนอกค่ะ สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือพลังงานภายใน อย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะมันจะพาคุณวนอยู่ในลูปของความขาดแคลนค่ะ ในขณะที่พลังจิตที่สงบชัดเจนแล้วก็มั่นใจเนี่ย จะกลายเป็นสนามแม่เหล็กที่ดึงดูดอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องฝืน ให้คุณลองกลับไปสังเกตตัวคุณเองค่ะว่ากิจกรรมทางการเงินในแต่ละวันของคุณน่ะ คุณกำลังลงมือทำจากคลื่นความถี่แบบไหนค่ะ และถ้าคุณอยากเปลี่ยนพลังงานในใจให้ดึงดูดเงินง่ายขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Dear TheBetter นะคะ แล้วรอคลิปถัดไปค่ะ เดียจะสอนวิธีต่างๆที่เดียได้เรียนรู้มาและแบ่งปันให้กับคุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้คุณรีเซ็ตใจ แล้วก็ดึงดูดเงินได้มากขึ้นค่ะ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์มาบอกกันค่ะว่าตอนนี้คุณอยากเริ่มฝึกพลังภายในของคุณแบบไหนเพื่อดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอให้ทุกจังหวะที่คุณหายใจเต็มไปด้วยพลังของความมั่งคั่งที่ดีและมีอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ